ภาพแรกของพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะทรงจักรยานครั้งพระเยาว์ภาพทรงโมเดลเรือภาพทรงภาพถ่ายภาพทรงแต่งเพลงภาพทรงเปียโนภาพทรงฝีพระหัตถ์ภาพทรงเป่าแซกโซโฟนภาพทรงเรือใบและภาพทรงต่อเรือใบมด ถูกนำมาติดแสดงหน้ามหาวิทยาลัยด้านถนนหน้าพระลานถูกถ่ายทอดเพื่อแสดงความรำลึกและตอบแทนในน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ท่านที่ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาการขึ้นของราชย์ จากฝีมือคณะคณาจารย์นักศึกษาและศิษย์เก่าคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ร่วมกันวาดภาพพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายใต้แนวคิดอัครศิลปินในหัวใจชาวศิลปากรทำให้ประสบนิกรที่เดินทางมาแสดงความอาลัยต่อพระองค์เกิดความประทับใจและตื้นตันเมื่อได้เห็น
ดีใจกับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่หรือเด็กๆรุ่นใหม่ที่รักในหลวงถึงว่าเกิดว่าเกิดไม่ทันในสิ่งที่ท่านทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีค่ะ ทุกๆครั้งที่แบบ เห็นอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับเราจุกอยู่ที่คอเราพูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็แบบน้ำตามันก็ไหลออกมาเองโดยที่เราแบบ ร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คงจะหา คนที่แบบดีเท่าท่านแล้วก็หาชื่อคนที่ชื่อภูมิพลไม่ได้อีกแล้ว
นางแสงมณีนรบุตรเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครทันทีหลังทราบว่าพระองค์เสด็จสวรรคตซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้เธอและครอบครัวรวมถึงประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในประเทศ
มาจากสกลนครค่ะ
นี่มาจากเพื่อนกันนัดเจอเจอกัน
ค่ะ นัดเจอกันที่นี่ด้วยความจงรักภักดีค่ะ คุณครูเป็นข้าราชการครูที่ต่างจังหวัดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก็จะนำคำสอนของพ่อหลวง ไปสอนเหมือนกับบทเรียน เล่มหนึ่งที่นักเรียนต้องได้เรียนรู้แล้วก็นำปฏิบัติ ชั่วชีวิตเราเลย พระองค์อยู่ในใจพวกเราตลอดค่ะ
เป็นวันเกิดของตัวเองด้วย ซึ่งทุกปีก็ไม่ได้มีการเฉลิมฉลองหรือว่าไป birthday เช็คเช่นคนอื่นก็มาทำบุญ แต่ปีนี้เป็นปีที่แปลกกว่าปีอื่นคือ เราต้องแต่งชุดดำมาในงานวันเกิด แต่ไม่ได้เสียใจนะฮะแต่เป็นอะไรที่ ปิติค่ะปิติปิติในคุณงามความดีท่านและตัวเองทำในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายพอทราบว่าท่านใช้เครื่องช่วยหายใจนาทีนั้นก็คือสวดมนต์ให้ท่านอยากจะบอกบนฟ้าถ้าท่านรับรู้ได้ว่า ลูกคนนี้ ไม่ได้เคยทำอะไรให้กับประเทศชาติที่สร้างความเดือดร้อนก็อยากให้ ประชาชนหลายท่านฟังตรงนี้ว่า มาสามัคคีกันเถอะ ท่านเหนื่อยมาเยอะแล้ว แล้วเรายังจะต้อง ไม่รักกันเหรอ
จะทำดีแล้วก็ทำตามพระราชดำริของท่านให้มากที่สุดค่ะเราเป็นพยาบาลแล้วก็ ตั้งใจทำดีเราเป็นพยาบาลของ ของประเทศเราแล้วก็ตั้งใจทำดีที่สุดค่ะ
พสกนิกรทุกหมู่เหล่าต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวว่านับจากนี้ไปจะขอน้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระองค์มาปรับใช้และร่วมสานต่อโครงการพระราชดำริของพระองค์สืบไป ตามเจตนารมณ์ของพระองค์ที่อยากให้ประสบนิกรอันเป็นที่รักมีความสุขทุกย่างก้าวของการดำรงชีวิต สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ รายงาน